ท่านผู้ชมดูนี่ผมไปเจอไอ้นี่มา นี่นี่นี่เดี๋ยวผมผมเก็บกระสุนก่อนโอเคเดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนนะ โอเคแล้วก็ นี่สี่ช่อง <laughs> ผมบอกเลยค้นปุ๊บอุ้ยสี่ช่องว่ะอุ้ยของเต็มเลย <laughs> ที่ไหนได้มันเป็นหมวกกันน็อก <laughs> โอ้ยโอเคไปเดี๋ยวจะมีคนมาหรือเปล่าไม่รู้เลยเดี๋ยวโอเคขอเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนวะเปลี่ยนเป็นปืน เอ เค ก่อนโอเค นี่แล้วผมจะยืนยืนดูอยู่ตรงนี้โอเคนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะหลบอยู่ตรงนี้ดูซิว่าจะมีใครรู้หรือเปล่า โอ้ยหวังว่าคุณจะได้เห็นคนยืนเปิดเซฟนะ โอเคถ้าอันนี้มันเนียนหรือเปล่าไม่เนียนว่ะถ้าเงยหน้าขึ้นน่ะก็ไม่เนียนอยู่ดี เอ่อ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไงดีวะเวลาเขาเดินเข้ามาแล้วเราต้องทำยังไงดี เอ่อ อ๋อคิดออกแล้วคิดออกแล้วเนี่ยเขามาปุ๊บผมก็หันหน้าเข้า